สวัสดีค่ะ พี่น้อง แฟนคลับแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายทุกคนที่อยู่ทั้งบ้านเฮาเนาะจ้ะทั้งประเทศไทยทั้งแก่งยาวทั้งชัยภูมิเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ยมันเข้าไอ้หน้าแล้งแล้วเนาะ คือว่ามันอีเบิดหิมะแล้วเมื่อวานนี้ ตุ๊กตาก็เอาต้นไม้มาตั้งไว้ กะว่าเขาอีได้รับบรรยากาศคือคนเนาะจ้ะต้นไม้ต้นไหนที่ตุ๊กตาขนเข้าไปในบ้านเนาะจ้ะ ขนออกมาแบบคิดว่าเออใบหนาๆคิดว่าอีสวยอีงามเนาะจ้ะ น้องเอ้ยนอนหลับตื่นมื้อเช้าขึ้นมาขาวอากลากอันขึ้น อย่างอันหลายพี่น้องขาวไปเบิดเอาโลด ตุ๊ก ตุ๊กกะ มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะจ้ะ ตุ๊กก็บอกแต่แฟนคลับแฟน เอฟ ซี ว่าอัน มันคงเป็นนั่น ครั้งล่าสุด <laughs> ครั้งล่าสุดมาสามสี่เที่ยแล้วพี่น้องแต่ว่าล่าสุดนี่เขาอยากเที่ยเนาะ หิมะก็ยังมาอยู่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มันก็ยังมาอยู่คือเก่า ตุ๊กอาศัยว่าอัน ใกล้หน้าหิมะมันเบิดแล้วลูกตายก็สิได้ย่างออกกำลังกายไป ถีบจักรยานบ่ต้องห่วงหนาวเนาะจ้ะ ขณะที่ตุ๊กเว้าอยู่นี่อุณหภูมิลบอยู่ที่หนึ่งเนาะจ้ะนะก็หนักก็หนาวอยู่เนาะจ้ะเนาะเย็นเย็นอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับว่าลบห้าลบหกบ่ถึงกับว่าหนาวมากมายเนาะจ้ะเนาะ ตาก็เลยถือโอกาสว่าเออ บรรยายจักหน่อยเนาะจ้ะ
พี่น้องเอ้ยห่าแดกดัก ต้นไม้ข้อย เอาออกมาตั้งไว้สองมื้อ ถูกหิมะลวก เอ้ย ตายแล้ว คือตาลิโตนแท้ มันสิตายเดะนี่ โอ้ย ข้อยอีตัง เทิงลมเทิงอั่น ลมก็แรงนะพี่น้อง
เอาเข้าฮ่มไว้ก่อน ตาย ตายเบิด บ่รอดดอกต้นไม้
ยกออกมาไว้มื้อวานนี้ คิดว่ามันเบิดแล้ว มันยังลงมาอั่น คลุมต้นไม้ข้อย เทิงลมเทิงอั่นฝนเทิงหิมะ ตายตายตาย ตุ๊กก็ได้ขนเข้ามาไว้ในบ้านคือเก่า เฮ้ย ตายหิมะ ต้นไม้ข่อย ถืกหิมะลวก กำลังงาม สิเหลือบ่น้อ คักก็ถืกไฟลวกแล้วพี่น้อง อ่า เอาไว้ในบ้านอีกจักหน่อยมันก็ละลายแล้วพี่น้อง เป็นน้ำแข็ง ตายแล้ว ต้นไม้ข่อย ดีนะที่ตุ๊กตาบ่เอาบักพวกบักเขือเอาอิหยังลงไป ก็คิด อันเบิ่ง ว่ามันก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องสิเข้าเดือนห้าเดือนหกแล้ว มาแฮงซะแม่พี่น้องทั้งสาดค่ะขนาดหิมะเด้พี่น้อง มันสาดเข้ามาในบ้านในโต๊ะอาหารใน มันมาเบิดคืนน่ะพี่น้องตื่นขึ้นมาเต็มอยู่ต้นไม้ข่อยถืกหิมะลวกตายเบิด ห่าแดกดากมึงเอ้ย สิเบิดก็บ่เบิดมาอย่างแฮง ดียังมาก่อนดอกไม้ออกดอกต้นเชอร์รี่ว่าซั่นแล้วข่อยบ่ได้กินหน่วยแท้ๆปีนี้หิมะลวก พี่น้องมันสาดเข้ามาในบ้านเต็ม สาดเข้ามาในอั่นนอกซานเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเอิ้นนอกซานระเบียง เฮ้ย ยามใดสิเบิด ห่าแดกดากมึงเอ้ย ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วเนาะจ้ะ ตุ๊กก็หวังว่ามันละลายละลายไวอยู่แล้วนะพี่น้องเพราะว่า ตอนมันตกมันก็ลบสองลบสามเนาะ คิดว่าบ่เกินห้าชั่วโมงก็คงเป็นน้ำลงเบิด เบิดเนาะจ้ะเนาะ หิมะ มาทั้งกลางวันกลางคืนนะพี่น้องเอ้ยรถพ่อใหญ่ก็เปลี่ยนล้อแล้ว แล้วเบิ่งมันสิเกิดอุบัติเหตุเนาะมันมื่น ลงดีใจพี่น้อง แต่คิดว่าคงเป็นมื้อนี้คงบ่อยู่โดนเนาะเพราะว่ามันต้องละลายไวเพราะมันเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคาดหวังอิหยังบ่ได้ดอก พอดีตุกเอาต้นพริกต้นมะเขือลงไปพี่น้องเอ้ยดอกไม้พร้อมถืกไอหิมะลวกเบิดคืนตื่นขึ้นมา โอ้ย ต้นไม้ตุกตายเหี่ยวถืกอันหิมะ ลวกพี่น้องเอ้ย หิมะลวกเบิดพี่น้องปันว่าไฟลวกเด้อพี่น้องความเย็นของมันน่ะบ่แม่นว่ามันสิแช่มันเอาออกมาจากอันหิมะแล้วมันสิสดชื่นเด้อพี่น้องมันเหี่ยว ตาย มันเย็นเกินนะพี่น้อง น้องเบิ่ง เครื่องอัน <laughs> เครื่องอัน นี่อย่างอ่ะปิ้งปิ้งย่างตุ๊กตาไว้หลังบ้าน ถือหิมะควบคุมในคืนเดียวกับมือเดียวพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ ต้นไม้ มันลงมากจนว่ากลายเป็น งามเบิดเด้อพี่น้อง
ตุ๊กตาคิดว่าปีนี้ตุ๊กตาสิได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้กลับ อ่า หิมะไอ โคโควิดเนาะพี่น้องเนาะโควิดก็มาหลาย บ้านเฮาก็ ดูแลสุขภาพร่างกายในเด้อค่ะมันระบาดมากมายเหลือเกิน อ่าตุ๊กคาดว่าอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์ คนไทยอยู่บ้านเฮาเนาะประเทศไทยคงอีแบบว่าเป็นเยอะมากเพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็เห็นเล่นกันเยอะแยะ ซึ่งเป็นห่วง ญาติพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ปกติทั้งยุพี่ ติดตามข่าวเมืองไทยตลอดเนาะจ้ะตั้งแต่เป็นโควิดมาเนาะจ้ะ ประเทศไทยนี่ขึ้นอันดับที่หนึ่งที่ดีตลอดเนาะจ้ะเนาะ เป็นดีตลอดแบบว่า ประเทศอื่นเขาชมเชยประเทศไทยมากๆว่า มีการดูแลที่รัดกุมประชาชนรับผิดชอบด้วยตัวเองบ่การออกไปเที่ยวบ่ คือว่า ตามจริงแล้วยี่ม้อให้รัฐบาลใน คอยออกกฎนู่นนี่นั่น มันก็ซอยบ่ได้ดอกเนาะจ้ะถ้าประชาชนบ่ร่วมมือกันซึ่งว่ามีความรับผิดชอบอ่า ต่อตัวเองและผู้อื่นเนาะมันก็อีบ่เกิดการระบาดมากถ้าเฮาอยู่ใน ความ ห่วงใยคนในครอบครัวของเฮาเนาะจ้ะว่าสมมุติว่าแฟนสิออกไปเที่ยวก็ให้คำนึงถึงลูกถึงเมียอยู่บ้านจังซี่บ่ออกไปก็อยู่บ้านเที่ยวกินอยู่ในบ้านจังซี่เนาะจ้ะเนาะมันอาจจะเป็นบ่ระบาดมากขนาดนี้เนาะเพราะว่า มีโครงการที่ว่าปีหน้าตุ๊กตาหรือว่ากลางเดือนตุลาตุ๊กตาอีได้กลับบ้านเนาะจ้ะ พอมาตกช่วงนี้รู้สึกว่ามัน เหมือนเหมือนกับว่าระเบิดมันแตกออกเนาะพี่น้อง เราเข้าใจอยู่ว่าคนเฮาเนาะถ้าบ่ได้ไปไสมาไสบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็อี อดอยากเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายตุ๊กตาตื่น เชน่า ตื่นสองรอบแล้วปลุกกินยาเนาะจ้ะ เหมือนดูแลเวลาเขากินยานะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าเขาได้ทีมงานของราชการมาซอยเรา มาเอาเขาออกจากบ้านมาเที่ยวจั่งซี้นะ ตุ๊กก็อธิบายบ่ออกเนาะว่า เป็นหยังต้อง คอย ดูแลการอยู่กินยาของเขา ทั้งๆที่เขาก็ปกติร่างกายเขาปกติเดินได้เหินได้กินได้หยังนะ แต่ว่าในในจิตใจเขานะจ๊ะ เขาป่วยเนาะ เขาป่วยจิตในใจเนาะจ๊ะ ป่วยแบบ ขาดความมั่นใจในให้ตัวเองเนาะจ๊ะ ผมยาวแน่ก็บ่กล้าออกจากบ้าน อ้วนแน่ก็บ่กล้าออกจากบ้าน หรือว่าคนทักแน่นี่ก็ กลายเป็นหดไปคือลิ้นน่ะพี่น้อง ตุ๊กก็บ่เข้าใจ บางเทื่อตุ๊กเว้าอิหยังไป ตุ๊กต้องระวังตัวย้านไปกระทบจิตใจเขาเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลัง ตุ๊กก็เว้าไป <laughs> เพื่อเพื่อละนิดๆน้อยๆเก็ตว่าเออการเป็นอยู่ของตุ๊กจั่งใดคือบ่เห็นถ่ายคนในบ้านออกนะจ๊ะ เขาบ่อนุญาตให้ตุ๊กตาถ่าย ตุ๊กตาก็บ่ได้ถ่ายเนาะจ๊ะ นอกจากคุณตาเล็กๆน้อยๆเริ่มออกนำคุณตาแล้วเนาะจ๊ะ คุณตาเริ่มออกอ่า โซเชียลนำตุ๊กแล้วเนาะ อ่าก็เหลือแต่ลูกชายเนาะ ลูกชายเขาก็ขนาดที่คนทักนิดๆน้อยๆเขายังอายเนาะ ญาติพี่น้องทักเขาก็ยังอาย ตุ๊กทักเขาก็ยังอายเนาะ ถ้าเขาเอารูปเขาออกโซเชียลนี่เขายิ่งบ่มั่นใจ ตุ๊กก็เลยระมัดระวังในการที่จะออกเขารูปภาพ จั่งใดคลิปนี้ตุ๊กตา อ่ามาเว้าม่วนหัวม่วนเรื่องหิมะเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายข้างนอกกับในบ้านนิดๆ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ตุ๊กตาในเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
หกนาฬิกาหกโมงเช้าพี่น้อง ท้องฟ้า มันมีแต่ไก่ขันพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ายามเช้า หกโมงเช้าพี่น้อง
หม่องเฮ็ดงานจ้า มื้อนี้ แสงสวยมากเลย มีแดดสองมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้สายเดี่ยวมาคนเดียว มาคนเดียวพี่น้อง อยู่นอกเมืองอยู่ภูเขาพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลย แสงตะวันกับอันภูเขาไอ้ คล้ายๆภูเขาไฟญี่ปุ่นเนาะ <laughs>
พี่น้องเอ้ย หิมะมาสั่งลาครั้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้ทั้งลมทั้งหิมะตกลงมาอีกแล้ว ตุ๊กคาดว่ามันสิเป็นแบบว่าฝนสั่งฟ้าเนาะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าฝนสั่งฟ้า มาพี้หิมะสั่งลาพี่น้องเอ้ย ตกเต็ม เดี๋ยวตุ๊กตาอีพาออกไปข้างนอกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แสงอาทิตย์วันที่สี่เนาะจ้าเนาะ เป็นแสงออกนวลๆสีไข่เนาะจ้ะ บ่ค่อยสดใสปานใด คาดว่าสิมีเมฆบดบังเนาะจ้าเนาะ ในขณะนี้เวลาหกนาฬิกาหกโมงเช้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวตุ๊กอีลงอีกไอ้ครบให้เจ็ดมื้อเนาะจ้าเนาะ
หกนาฬิกาหกโมงเช้าพี่น้อง ท้องฟ้ามันมีแต่ไก่ขันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเช้าที่ห้านะคะ วันนี้ตื่นสายมาหน่อยนิดนึง ท้องฟ้ามันก็อีเริ่มออกเป็นแสงตะวัน แต่ว่าแสงตะวันทางพี้บ่มีค่อยหลายดอกพี่น้อง เช้าที่ห้า มาแป๊บๆ บ่พอสามสิบนาทีมันก็หายพี่น้อง แสงตะวันน่ะ แต่เวลาถ้าเราเห็นแสงเดือนหรือแสงอัน อ่า แสงเดือนนะนะ หน่วยท่อกระต่ายนะไม่ค่อย พี่น้อง มันหน่วยใหญ่กว่าอยู่เมืองไทยนะแสงเดือนนะ เอามาฝากนะจ๊ะ ห้องนอนตุ๊กอยู่ฝั่งนี้เนาะจ้ะนะ นกก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ตุ๊กอีถ่ายไอ้พระอาทิตย์ขึ้นจากหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะ แล้วก็อีเอานำลงวิดีโอให้แฟน เอ่อ คลับแฟน เอฟ ซี ให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าทางพี้แสงตะวันมันแค่ริบหรี่เองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งมื้อต่อไปเด้อจ้ะว่าอีเป็นแบบใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้คาดว่าอีมีแสงนิดหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าท้องฟ้ามืดมัวเนาะ ขอบตะเว็นมีไอ้เมฆบังบดบังหลาย แสงอาทิตย์วันนี้เนาะจ้ะเนาะ ในขณะนี้เวลาตีห้าเนาะจ้ะเนาะ แสงอาทิตย์กำลังอีขึ้น แต่ตุ๊กคาดว่ามื้อนี้อีมีมีแสงอาทิตย์อยู่เนาะจ้ะ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้แจ้งดีเนาะ ตุ๊กอีถ่ายไอ้รูปแสงตะวันขึ้นประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะ ว่ารูปที่มันอีขึ้นมานี่สีมันอีแตกต่างกันจั่งใด ตุ๊กอีเอาให้แฟนคลับแฟน เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะ แต่ละเช้าตุ๊กตื่นมาตุ๊กก็อีถ่ายจากแสงอาทิตย์ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ แสงแรก และแสงสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะเนาะ แสงแรกของฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะ แล้วก็แสงสุดท้ายของฤดูหิมะเนาะจ้ะ หิมะก็คิดว่างวดนี้คงมาครั้งล่าสุดแล้วจ้ะ เพราะว่ามามาลาแล้วจ้ะ หิมะมาลาแล้วจ้ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นโอกาสดีๆเนาะจ้ะ มีแสง แสงแรกของใบไม้ผลิตุ๊กตาก็ขอฝากภาพนี้และแสงนี้เป็นแสงแรกและแสงสุดท้ายของฤดูกาลในปีนี้เนาะจ้ะเนาะ เอามาตอนพี่ตอนน้องแฟนคลับตุ๊กตาบาบินเนาะจ้ะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย